แล้วก็กดตัดกดเสร็จสิ้น
ครับผม
ถ่ายดูที่ทำงานอัดน้ำยา ดีละมาแล้ว วิ่งเต็มคอยแล้วน้ำยา 35 24แล้วนะ ลองมาดูนี่ ตอนแรก27องศาเห็นไหม
ครับ
ตอนนี้23แล้วเห็นไหม
อืม
แล้วก็ดูไม่เป็นน้ำแข็งเห็นไหม
ครับ
ถ้าเกิดว่าอาการมันเป็นน้ำแข็ง คือมันรั่ว คราวนี้สังเกตดูเลยนะถ้ามันมีอาการเป็นน้ำแข็งอีก หรือมีอาการแอร์ตัดเอง คือแสดงว่าเซ็นเซอร์ที่ตรวจวัดอุณหภูมิเส้นนี้ เขาเรียกว่าเซ็นเซอร์ freeze มันจะจับอุณหภูมิอยู่ที่0องศา เพื่อ save เอาไว้ให้แอร์ตัดการทำงาน ไม่งั้นมันจะเป็นน้ำแข็งเต็มคอยหมดเลย แล้วมันจะ save ด้วยว่าไม่ให้คอมเพรสเซอร์พัง ถ้าเกิดว่ามัน run โดยที่มัน แต่ว่าถ้าเกิดว่ามัน run พูดง่ายๆคือมันเขาเรียกว่าเซ็นเซอร์ freeze ก็คือเซ็นเซอร์น้ำแข็งนั่นแหละคิด ตรงนี้ง่ายๆเลย มันเป็นตัวตรวจจับน้ำแข็งเวลาสภาวะน้ำยาที่มันไม่เต็มระบบ มันจะมีคือน้ำยาเต็มระบบ น้ำยาไม่เต็มระบบ แล้วก็น้ำยาไม่มีในระบบเลย ถ้า น้ำยาเต็มระบบคือเย็นอยู่ที่15ถึง20องศา15ถึง20องศาที่พี่คุยให้น้องฟังนะ
ครับ
คราวนี้19องศาแล้วอันนี้คราวนี้ผ่านแล้ว นะ คราวนี้ผมดูกระแสแล้วโอเคอยู่ในเกณฑ์นะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าน้ำยามันรั่วเกิดการรั่วแอร์บ้านเหมือนกันครับแอร์บ้านก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแอร์บ้านไม่จำเป็นต้องมีการเติมน้ำยา นะครับน้ำยาจะวิ่งหมุนเวียนในระบบ นะครับอันนี้ก็บอกกันเอาไว้เลย ถ้าเกิดว่า แอร์บ้าน ต้องมีการเติมน้ำยาก็อาจจะมีการรั่วซึม ตามจุด service valve หัวจุกวาล์วสองลูกศรนะแต่ก็เปอร์เซ็นต์น้อย นะครับส่วนใหญ่แล้วแอร์บ้านถ้าเกิดว่าใครใช้งานไปประมาณสัก3 ปี 3 ปีเนี่ยให้พิจารณาเลยว่ารั่วแผงรังผึ้งคอยล์เย็นแน่นอน ส่วนใหญ่แล้วจุดอื่นจะไม่ค่อยรั่ว แต่ถ้าเกิดว่าเราติดตั้งแอร์บ้านแล้วเนี่ย ไม่ถึงปีเนี่ยแล้วเกิดการ ไม่เย็นรั่วเนี่ย ก็คงจะต้องไปเช็คจุดต่อต่างๆพวกตาม flare เขาเรียกว่า flare จุดต่อต่างๆนะ แต่แอร์เคลื่อนที่มันไม่มีจุดต่อ flare ขันไม่มีนะครับแล้วก็แอร์เคลื่อนที่มันไม่มีตัววัดน้ำยาเพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถที่จะรู้ว่าแอร์เคลื่อนที่อ่ะมัน ต้องวัดน้ำยาตรงไหนบางทีลูกค้าไม่ทราบหรือว่าเพื่อนช่างก็ไม่ทราบ เราต้องทำการต่อหัวเติมแต่เราจะรู้ได้ยังไงว่า แอร์มันมีน้ำยาหรือไม่มีน้ำยาในระบบ โดยการตรวจวัดอุณหภูมิ เพราะงั้นเราจะมีตัวเทอร์โมมิเตอร์ตัวนี้ตัวหนึ่งเป็นตัววัดอุณหภูมิหน้า evaporator นะครับก็อย่างที่ผมบอกก็คือจะต้องอยู่ในเกณฑ์ 15-20 องศา อย่างน้อยๆใครซื้อแอร์เคลื่อนที่หรือใครซื้อแอร์บ้านควรจะมีตัว thermo นี้เอาไว้วัด เบื้องต้นนะครับ thermo อันนี้จะบอกหมดเลยนะครับอุณหภูมิต่ำเกินไปอุณหภูมิสูงเกินไป ถ้าอุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์เช่นอุณหภูมิต่ำเกินไป เราวิเคราะห์ว่าแผงคอยล์เย็นเกิดการอุดตันมอเตอร์รอบตกเห็นไหมครับมันบอกหมดทุกอย่างเลย นะครับ อุณหภูมิสูงเกินไปกว่าเกณฑ์แสดงว่าน้ำยาในระบบเกิดการพร่อง พร่องก็คือไม่มีพร่องน้ำยามันจะมีแต่รั่ว ครับรั่วคือซ่อมรั่ว เปลี่ยนแผงคอยล์เชื่อมรั่วอะไรก็ว่าไป นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะบอกเราหมดเลยนะครับถ้าต่ำกว่า15องศา ดีไหมครับไม่ดีเดี๋ยวบอกโอ้ต่ำกว่า15องศาแล้วเย็นไม่ใช่นะครับ แสดงว่าแผงรังผึ้งคอยล์เย็นของคุณเริ่มจะมีปัญหา แล้วนะครับโดยการตรวจวัด ในเรื่องของอุณหภูมิหน้าคอยล์ในเรื่องของมอเตอร์รอบมอเตอร์ fan coil unit นะครับ ในเรื่องของ แผงคอยล์เย็นมีการอุดตันไหมระบายไม่หมดนะเพราะฉะนั้นถ้าเรามี thermo ตัวนี้ตัวหนึ่งเนี่ยเราจะรู้เลยว่า แอร์น้ำยามีปัญหาไหมหรือว่าแอร์มีปัญหาในเรื่องของ ขาดการบำรุงรักษาอ่ะโอเคเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวก็ใครจะเอาแอร์มาซ่อมก็มาซ่อมที่ปทุมธานีได้แล้วก็ใครจะมาดูแอร์เคลื่อนที่ JPX ก็มาเจอช่างวัดที่ปทุมธานีได้เลยนะครับผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ